สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับ ช่องช่อง YouTube ทีมนะครับ เป็นช่อง how to dim logo โอเค so วันนี้นะครับ วันนี้อ่ะโลโก้วันนี้ก็คือเกี่ยวกับว่ารูปโลโก้ ทุกยี่ห้อต่างๆ รู้ว่าจะมีธนาคาร ร้านอาหาร แล้วก็ทุกร้านนะครับ แล้วก็ก็คือ เช่น มีดินน้ำมันแล้วก็สอนเรื่องศิลปะนะครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวอัดตอนเย็นนะครับ โอเค แล้วก็มีอีกคือทำงานแล้วก็วาดรูปที่ชอบ แล้วก็เอามาตัดต่อ ตัดต่อหนูเองครับ ตัดต่ออ่ะสอนสอนวาดรูป สอนทำทีมเองครับ สอนทำถ่ายทำทีมทำเอง ตัดต่อทีมทำเอง อัพลง YouTube ทีมทำเอง เสร็จก็ก็ทำงานทำงานทำงาน ต่อไปเรื่อยๆ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ